เพราะว่าเอาบางทีใครซื้อถูกโหพี่ซื้อปลาร้าจังเลยอย่างเงี้ยแล้วพอคนซื้อแพงฮะ
เออ เออ
โหซื้อดีจังเลยอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
พี่อยากเป็นคนซื้อปลาร้าหรืออยากเป็นคนซื้อดี
ผมอยากซื้อสม่ำเสมอ
<laughs> ผมอยากได้ซื้อแบบนั้น
เพราะ คือ ผมอยากซื้อตามเวลาตามราคาที่ผมไปไหว
อืม
เออ
อืม
ต่อให้บอกว่าผมซื้อปลาร้าก็เรื่องของคุณเพราะว่าผมไหวแค่เนี้ย
อืมอืมอืม ครับ
คุณจะขายก็ขายไม่ขายก็ไม่เป็นไรนะ
อืม อืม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 
ประมาณนี้
แล้วถ้ามีเหตุการณ์อย่างนี้ล่ะพี่เอ๋สมมติว่า พี่เอ๋ขายพระไป
ครับ
150,000
ครับ
แล้วมีคนไปซื้อกับ คนที่รู้จักกับพี่เอ๋หรือน้องพี่เอ๋พระรุ่นเดียวกันนะ
ครับ
เขาไปซื้อ100,000อย่างเงี้ยแล้วน้องคนนั้นถามคนที่ไปซื้อว่า
อืม
วันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ซื้อมาจากใครอ๋อซื้อคุณเอ๋มา150,000อย่างเงี้ย
อืม
แล้วไอ้น้องคนนั้นก็บอกว่าโหเขาเล่นกัน100,000อย่างเงี้ยไอ้น้องคนนั้นเสียมารยาท
อืม ก็ส่วนก็เป็นการ